จูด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 
เฮ้ยมันเปียก กูบอกว่า
ไปดิไปดิพา
ตูมันร้อง
ปล่อยน้องลงมาเลยปล่อยน้องลงมาเลย ไหนใครชอบเล่นน้ำ พี่กุล กระโดดใส่น้ำให้ไอ้กุลดิ โอ้โหปับปับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห มาไป ครับตื่นเช้ามาครับอยากลงสไลเดอร์ครับ ตื่นครับ โอ้ย โอ้ย